ทุกคนครับตอนนี้บอร์ดเกมด้านหลังผมเนี่ยทุกกล่องเนี่ยถูกรัดด้วยยางรัดบอร์ดเกมตัวนี้เลย ซึ่งมีหลายไซส์หลายขนาดมาก นี่คือสินค้าใหม่จากสยามบอร์ดเกมครับทุกคน ซึ่งฟังก์ชันหลักๆของยางรัดกล่องเนี่ยคือการแก้ปัญหาที่ฝาบอร์ดเกมเนี่ยมันชอบปริออก นี่คืออาการที่ฝากล่องบอร์ดเกมเนี่ยมันปริออกนั่นเองพอเป็นแบบนี้นะฮะเวลาที่เราวางบนชั้นวางเนี่ยเราก็ต้องเอาบอร์ดเกมที่เรามีอะฮะมาวางกันแบบชิดๆวางกันแบบเบียดๆเพื่อไม่ให้ฝาเนี่ยมันปริออก ไม่งั้นในบางครั้งเนี่ยอาจจะหล่นได้เลย เพราะแบบนี้เราก็เลยต้องมีตัวยางรัดกล่องบอร์ดเกมมาช่วยในการโอบกอดระหว่างฝาเกมและก็ตัวกล่องเกม เพื่อไม่ให้มันปริออกเวลาเราวางบนชั้นวาง มันจะทำหน้าที่แบบนี้เลยฮะทุกคนปึ๊บ แล้วก็รัดมันด้วยวิธีอย่างนี้ง่ายๆ นี่เลยเสร็จแล้วเรียบร้อยต่างจากก่อนหน้านี้อย่างลิบลับเลย ตัวยางเนี่ยทำหน้าที่ในการโอบกอดระหว่างกล่องและฝาไว้เรียบร้อย สงครามซามูไรตัวนี้จะใช้เป็นตัวเทอร่าซึ่งวิธีวัดวัดยังไง ง่ายๆ ก็คือเราจะวัดจากมุมบนของบอร์ดเกมนะฮะลากมาในแนวทะแยงไปถึงมุมล่างกล่องเลยทุกคนก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่สีขาว ตัวนี้ก็จะตรงกับสีของตัวเทอร่าไว้ตัวนี้แค่มียางรัดกล่องบอร์ดเกมตัวนี้ก็จะทำให้ชั้นวางของคุณเนี่ย ดูสวยงามขึ้นมาทันที ไม่ต้องวางเบียดเบียดและก็ไม่ต้องกลัวหล่นอีกด้วย เพราะว่าตัวยางรัดกล่องตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่ารัดพอดีไม่มีรอย ไม่มีร่วงแน่นอน ซึ่งสามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่สยามบอร์ดเกมทุกช่องทางเลยฮะทุกคนไม่ว่าจะหน้าบูธหรือว่าออนไลน์บนเว็บไซต์ซื้อได้หมดเลย นะฮะ